สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาทำเมนูก้อยเห็ดฟางนะครับ เราก็มีเห็ดฟางนะครับ แล้วก็ในส่วนของผักเราก็มีสะระแหน่นะครับผักชีใบเลื่อยนะครับ แล้วก็ต้นหอมนะครับ เราไปปรุงรสด้วยพริกป่นนะครับข้าวคั่ว น้ำปลาร้าแล้วก็น้ำปลานะครับ แล้วก็ผงนัวนะครับ แล้วเราไปทำกันเลยครับ เราก็จะใส่เห็ดฟางลงไปต้มนะครับ ต้มสักประมาณยี่สิบนาทีสามสิบนาทีนะครับ แล้วเราก็จะต้มไปจนสุกนะครับ แล้วค่อยนำมาก้อยอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เราต้มเห็ดฟางไปจนสุกครับ แล้วเราก็จะหั่นแล้วก็นำไปก้อยอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาหั่นในส่วนของเห็ดฟางนะครับไปหั่นไปจนหมดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาซอยผักชีใบเลื่อยไว้นะครับ เพื่อสำหรับก้อยเห็ดฟางเรานะครับ แล้วเราก็มาซอยต้นหอมต่อเลยนะครับ เราก็ใส่พริกป่นลงไปนะครับ ตามด้วยข้าวคั่วผงชูรสจักน้อย น้ำปลานะครับ ตามด้วยมะนาวครับ ผักชีใบเลื่อยครับ ต้นหอมครับ ปิดท้ายด้วยน้ำปลาร้าจักหน้อย โคโลเคเลเข้ากันนะครับ ก้อยเห็ดฟางเราก็เสร็จแล้วครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ สวัสดีครับ